ว้า 32 แรงเลยวะ โอ้ 32 แรงมากครับ อ้าว น่าจะอยู่ครับ อ้าว อยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ อยู่กับช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ เอ้า 32 ตัวแรง สวยเลยครับ <laughs> ฮะ คันนี้ขึ้นคันนาไม่ไหว <laughs> ก็มันจะจมตั้งแต่ผมขึ้นแล้วครับ คันนี้มาก็ไม่เหลือครับ ติดท้อง อ้าว ได้ปลาอีกแล้ว ฮะ <laughs> เมื่อวานไตรติดเหรอ <laughs> ได้ปลาเกือบ 3 กิโลเลยครับ อ๋อ ตอนนี้ขึ้นแล้ว <laughs> ปานเต อารันเฮียนรถโมนี่ อารันเฮียนรถโม ใครจะกล้าวิ่งมาเนี่ย 549 ครับ ลีเจย 32 ไอ้ 32
เฮ้ย เอารถโมต้อง
เอาเวียมโอ้ จานหิง เอาเดี๋ยวให้เอสพีมาลาก 3218 โอ้ 32 นี่ ตรงไหนหล่มขอให้บอกครับ ฮะ ไร ได้ปลาเยอะมากครับ นี่แต่ปลาดุกด้วยครับ เสี่ยโบ๊ท อ๋อ อย่างนั้นเนี่ย แบบไหน อู้ ทางโม มาเลยเตร ไหนได้ปลากิโลแล้วเอาดิ้นให้ดูหน่อย
จับปลาเฉย
เอาหยุดจับปลาบ่ เอา หยุดจับปลาครับ เมื่อกี้ปลาอะไร
ฮะ
เมื่อกี้ปลาอะไร
มาดู
โอ้ได้กี่กิโลแล้วเนี่ย
จอดจับปลาเฉยเมื่อกี้
อ๋อโอ้
จับปลา
สุดจัด เอาจานหิงของเรามาแล้ว เดี๋ยวได้ลากอีกคันครับ
มันหมดดอกยาง
ฮะ อ๋อมันไม่มีดอกยางนะ
มันเลยมาไม่ได้
อ๋อ เอาเกาะโซ่ลูกพี่ เอาเรามากันเยอะครับไม่กลัวครับผม จมแค่นี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติครับไม่ใช่เรื่องแปลกพิสดารอะไร จมหนักกว่านี้ก็เอามาแล้วครับ โอ้32นี่ ติดลมตรงไหนขอให้บอกครับ32ไปได้ครับแต่ขอให้เวลาติด ขอให้มีรถลากครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ SP ของเรานี่วันนี้นี่ลาก ทั้งวันครับ เหลือเจ้าคานบนครับ50คานบนยังไม่จมนะครับวันนี้ เกือบไปแล้วครับ วันนี้ก็ เกือบเสร็จแล้วครับเหลือบิ่ง2บิ่งสุดท้ายครับ เดี๋ยวมาดู SP ยกล้อนะครับ มันเกาะ ช่วงนี้งานก็กำลังเร่งนะครับ ฝน
แล้วขึ้นง่าย
ฮะ
ขึ้นง่าย
อ๋อขึ้นง่ายนะเมื่อกี้มันก็ขยับแล้วเนาะ
ฮะ
เมื่อกี้มันก็ขยับแล้วดิ
นั่นแหละมันขยับแล้วแต่มันขึ้นไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่ จอดกินน้ำซื่อๆครับบ่แม่นจอดกินน้ำดอกจอดจับปลาครับ เขาว่ากันแบบนั้นนะครับ ในกระแสโลกโซเชียลของเพจรถไถทั่วไปนะครับ โอ้โห ปลดโรตรีก่อน ไม่ปลดโรตรีอะ ฮะ ก็เลย เดี๋ยวตะเกาะเลย ฮะ นี่รถตะวิน เอาโซ่พี่นี่หรือยังไง เดี๋ยวฮะ
มันวุ่นเลย
<laughs> ยังไง อ๋อดึงทางนั้น ฮะ <laughs> เมื่อเช้าลาก49ขึ้นไหวนะครับ SP แต่คันบนลากไม่ไหว ช่วงนี้ใครไม่จมนี่ถือว่า ไม่โหดจริงนะครับ ตรงนี้มันก็จมแล้วครับตั้งแต่ไถ50คันบนมาก็จมตรงนี้แหละครับ2 ครั้งนะครับ อ๋อโซ่ตึงแล้ว มาแล้ว โอ้แรงจัดโอ้3218เอา <laughs> โอ้โห สุดจัดครับ เรียบร้อยครับผม อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็บายบายกันแค่นี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ติดหล่มทุกวันครับผม ไม่มีคลิปอะไรหรอก มีแต่คลิปติดหล่มทั่วไปนะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บายบายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดู 32 อีกนิดนึง ปีนี้นี่ทุลักทุเลกว่า ทุกๆ ปีนะครับ 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมานี่ ไม่มีติดหล่มนะครับ แล้วก็น้ำมันก็ไม่แพงแบบนี้ครับผม ปีนี้ก็ทั้งน้ำมัน ทั้งหน้างานครับผม ไม่อำนวยสักอย่างเลยครับ อ่ะ 32 อย่าติดอีกเด้อ วัด หน่อย เอ้ยเต้ เอ้ยเต้ โอ้โห รุ่นของมัน โอ้ แรงจริง โอ้ วัด อ้าว SP ของเราไหวไหม ไม่น่ารอดครับ SP
ว่าเรื่องที่สุดก็
เดี๋ยวรู้ อ่ะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ